สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาแล้ววันนี้นะครับผมกับพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ วันนี้ได้มาหลายรุ่นเลยนะ เห็นเปล่าเห็นเปล่านะครับ <laughs> นะ วันนี้ได้มาหลายรายการเลยนะครับ วันนี้มันพฤหัสนะครับมิสนามพระเราก็เลยยังพอได้ นี่ทีเด็ดครับ ทีเด็ด เหรียญโชคดีนะครับ เนื้อทองคำไม่ตัดปีกนะ สวยนะครับนะแล้วก็นี่ครับ ทองคำธรรมดานะครับ อันนี้แบบตัดปีกแล้วนะครับ อันนี้หมายเลขสิบนะครับ องค์นี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ พี่ชายที่เคารพรัก เห็นผมโพสต์โชว์ทักมาเลยเบิร์ตเก็บไว้ให้พี่เลยองค์นี้นะครับอ่าพี่เอาไว้ให้ลูกชายพี่นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ เออรุ่นนี้เลยนะครับ ตอนนี้นี่ครับ หนักนะพี่เห็นอย่างนี้นะ นี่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 นะครับ เหรียญนี่พอไม่ตัดปีกนะ อันนี้ผมเอายันสวนให้ดูเลยใช่ไหมขนาดพอๆกับยันสวนเลยนะสวยมากนะครับเหรียญเหรียญพุทโธโชคขออภัยเหรียญพุทโธนะครับเหรียญพุทโธนี่อันนี้ธรรมดานะ อันนี้แบบตัดปีกแล้วแต่แบบต้องบอกว่าทองร้านพี่ไทยนี่ไม่ทำให้ผิดหวัง อันนี้เลี่ยมทองร้านพี่ไทยนะครับ เลี่ยมทองฝังเพชรแท้นะครับ คือคือถ้าพี่เลี่ยมตอนนี้หลายตังค์อะนี่ยี่สิบจุดสี่แปดนะครับยี่สิบจุดสี่แปดนะแล้วก็องค์นี้สวยนะเหรียญโชคดีอ่าเหรียญพุทโธพุทโธนะครับเหรียญพุทโธนะครับ เป็นเขาเรียกเป็น เป็นคำที่หลวงปู่ใช้ตลอดเลยที่ท่านเจริญนะครับ ท่านจะใช้ว่าพุทโธพุทโธตลอดนะครับนะผมก็คำศัพท์ของพระก็ไม่ค่อยคล่องเลยละกัน <laughs> นะท่านจะนะครับ เอ่ยวาจาท่านประจำนะพุทโธพุทโธพุทโธนะครับ ทางวัดก็เลยจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะเป็นที่ระลึกหลวงปู่ท่านเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำไม่ตัดปีกนะครับ อันนี้สร้างแค่สามองค์นะสามหรือสองเนี่ยผมจำไม่ได้นะ เป็นปฐมฤกษ์นะครับเหรียญปฐมฤกษ์นะครับนี่พี่ดูดิยี่สิบเก้ากรัมโอ้เกือบสองบาทอะนะเกือบสองบาทอะนี่นะครับโอ้หนักมากนะครับนี่เดี๋ยววันนี้มีเปิดให้แล้วก็ได้นี่มาองค์หนึ่งทองแดงที่แพงกว่าเนื้อเงินนะครับเหรียญยันสวนหนึ่งนะครับ เนื้อทองแดงสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเหรียญยันสวนหนึ่งปีห้าสามนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะโอ้โหนี่ไหนอะกล่องอยู่ไหนผมเห็นกล่องแวบๆอยู่ มีกล่องเดิมด้วยนะพี่นะ คือคือคือเดิมแค่ไหนไม่รู้อะ พี่ดูดิ คือกล่องนี้แบบดูดิปีห้าสามอะนี่ นะเดิมป่ะนี่ นี่ครับโอ้โห เป็นเนื้อทองแดงที่แพงกว่า เนื้อเงินนะครับและจริงๆอะผมได้มาสองเหรียญนะ ผมได้จากรองผู้การนะครับอ่านะครับอันนี้รองผู้การท่านเอามาแบ่งปัน ไม่ขอเอ่ยชื่อท่านละกันนะครับเออท่านเอามาให้สองเหรียญแต่ว่าพอดีว่าเหรียญนี้ติดจองลูกค้าแล้วนะครับนี่ นะครับอันนี้รองผู้การท่านแบ่งมานะครับนะ นี่ครับดูเบอร์ดิ หนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องบอกเลย <laughs> ใช่ไหมนี่ครับหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับนี่ครับ ได้มาสององค์แล้วองค์นี้เบอร์แปดสิบเจ็ดนะครับแล้ว องค์นี้ได้พิเศษว่ามีจานหลวงปู่ท่านด้วยนะหลวงปู่ท่านจานเหล็กนะ นี่ครับแพ้วนะครับปวโรนี่ นี่ครับ คือเหรียญนี้ผม ถ้าเก็บถ้าแบบ เอาจริงนะเหรียญนี้ ขายไม่ได้ผมเก็บเลยนะ คือสุดจริงนะเหรียญเนี้ยพี่ดูดิ สมัยก่อนอะเนื้อทองแดงอะเกือบแสนนะเก้าหมื่นอะนะครับรุ่นเนี้ยอันนี้พูดไม่ได้พูดเวอร์นะ ต้องบอกว่ายันสวนหนึ่งไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับยันสวนหนึ่งเนี่ยเนื้อทองแดงสร้างแค่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ นะครับปฐมบทยันสวนหนึ่งปีห้าสามนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่าทองคำเลยทองคำเนี่ยก็สร้างยี่สิบสี่เหรียญนะครับทองคำยี่สิบสี่เงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนวะเก้าสิบเก้าทองแดงนะทองแดงร้อยเก้าสิบเก้านะนวะเพิ่งขายกันไม่ได้นะนะจบกันที่สองแสนนะครับ ทองแดงนะครับประมูลกัน หกหมื่น ต้นๆนะครับ หกหมื่นสาม หกหมื่นสี่ นะครับแต่อันเนี้ยพี่ดูดิเลขสองหลักด้วยโอ้โห พระก็สวยนะเลขสองหลักด้วยนี่แปดเจ็ด หวยออกไปแล้วด้วยนะเออหวยออกไปแล้วด้วยนี่แปดเจ็ดนะครับ นี่ครับพี่ดูดิเลขสองหลักเลขเรียง ผิวนี่แดงเลยนะโอ้โหดูดิ คือเนี่ย จำให้แม่นเลยพี่อืม นี่ครับ รองผู้การท่านเข้ามากราบหลวงปู่สมัยก่อน ก็เลยให้หลวงปู่ท่านเมตตาจารย์ให้เป็นที่ระลึกพี่ดูดิ โอ้โหดูคือคือดูแล้วสบายใจอะดูแล้วแบบสบายตาเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยเนี่ยอืมนะนี่ครับดูแล้วแบบสบายตาสบายใจ เหรียญเนี้ยนะพี่ เอาจริง ผมเปิดราคาไม่เวอร์เลยนะ เหรียญเนี้ยผมขอแค่แปดหมื่นนะครับ จริงๆพระก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยขายไป เจ็ดหมื่น แต่องค์เนี้ยความพิเศษคือหนึ่งเลยเลขสองหลักสองเลยนะครับมีจานหลวงปู่คือพี่จะไปหาที่ไหนนะครับและรุ่นนี้ถือเป็นปฐมบทยันสวนนี่ เห็นไหม นะครับเนื้อเงิน หกหมื่น นะครับอ่าเนื้อเงิน หกหมื่น พี่เพิ่มอีกหน่อยพี่ได้ทองแดงแบบ ทรงคุณค่าเลยแล้วมีจานหลวงปู่ท่านพร้อมนะพี่เลี่ยมทองขึ้นคอได้เลย พร้อมกล่องเดิมหรือพี่จะเก็บเป็นที่ระลึกอย่างนี้ก็ได้ พี่เก็บเป็นที่ระลึกอย่างนี้เลยก็ได้นะครับนี่ครับอันนี้เอา แปดหมื่น บาทนะครับองค์แรกนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเหรียญพุทโธ เนื้อทองคำไม่ตัดปีกนะครับพร้อมเลี่ยมทองร้านพี่ไทย นะนี่ครับฝังเพชรแท้สองเม็ดนี่ นี่ครับมันสุดแล้วนะครับร้านพี่ไทยนี่คือ สุดจริงๆนะครับแล้วเนี่ยเหรียญพุทโธนะ ช่างพร้อมกรอบยี่สิบเก้ากรัมพี่เอ้ยนะ อันนี้นะเอาเนี้ย ผมเปิดเบาๆเลย รุ่นเนี้ยออกใหม่ๆนะแสนห้าพี่นะแสนห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาททำบุญนะ นะครับ แต่องค์เนี้ยเลี่ยมทองลายไม่ไทยถ้าเลี่ยมปัจจุบันตอนนี้นะ ก็สามหมื่นน่าจะเลี่ยมไม่ได้อะนะครับอ่าเนี่ยเอางี้ดีกว่า เหรียญเนี้ย ผมให้ราคาพิเศษ ขอแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทพี่ได้แบบสุดๆเนี่ย เอาไปเลยพี่สุดๆไปเลยนะครับนี่ครับ ชอบจริงทักมาได้เลยนะครับนี่ครับเหรียญพุทโธ หลวงปู่แพ้วปวโรแห่งวัดลังมันพี่ดูดิงานพี่ไทยนี่คืองานเขาแกะได้แบบ แกะ hardcore มากนะแกะลึกแกะคมนะครับคมจริงนะเนี่ยทิ่มนะเนี่ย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  นะเนี่ยเขี้ยวโผล่นะเนี่ย นะครับอันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทโคตรคุ้มอะพี่ ตีแค่ราคาทองก็ แสนสามแล้วมั้งใช่ไหมเออนะครับเออเนี่ยอันนี้เอาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท สุดคุ้มเลย นะครับต่อไปเหรียญรุ่นแรกปีสองห้าสามแปดนี่ครับ เนื้อทองแดงนะครับนี่ผิวสวยๆเลย ใครที่แบบอยากได้รุ่นแรกนี่นี่สอแตกเลยนะ องค์นี้นะเอาไป เก้าพัน บาทนะครับนี่ครับเอาไป เก้าพัน นะครับเหรียญล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนะครับนะล็อกเก็ตถวายทูลเกล้าถวายประเทศนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ นะครับหมายเลขตองหกนะครับหกหกหกนะสวยมากองค์นี้รุ่นนี้นะครับ ปีห้าศูนย์นะครับผมจำไม่พลาดเลยนะนี่ครับ นี่ครับ แปดสิบปีนะครับอ่า ตอนนั้นนะ เอ่อ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับแปดสิบนี่แหละนะครับหลวงปู่อายุแปดสิบห้าปี ปีห้าศูนย์นะครับหมายเลขหกหกหกเหรียญนี้เอา แปดพัน นะองค์นี้เอาแค่ แปดพัน บาทนะครับนี่ แปดพัน บาทเท่านั้น นะครับต่อไปครับ พัดยศ พี่โคตรสุดอะ เป็นชุดกรรมการหมายเลขสาม เลขตัวเดียวนะพี่อันเนี้ยพี่เลขตัวเดียวซื้อขายตอนนั้นนะครบชุดนะ ชุดละนะครับหกหมื่นนะ หกหมื่นหกหมื่นห้านะครับเลขตัวเดียวนั้นนี่และเนี่ยเบอร์สามแล้วเขาแยกขาย เจ้าของเดิมแยกขายนะครับนี่ครับโอ้โห เลขตัวเดียวพี่องค์นี้นะ คือ ใครมาดู อี พี นี้คุ้มอะถ้าทันนะ เหรียญนี้ผมเอาหมื่นเดียวนะหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เลขสามครับนี่ครับเลขตัวเดียวนะอยู่ในชุดทองคำไอชุดกรรมการด้วยนะครับ นี่นะครับหมายเลขสามเอาหมื่นเดียวพี่ หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับ โอ้โหพัดยศครับ เหรียญพัดยศกรรมการหมายเลขสามครับเอาหนึ่งหมื่นบาท นะสุดเลยพี่เอ้ยนะครับนี่ครับหนึ่งหมื่น ได้มา เก้าพัน นิดๆนะครับบวกบางๆสุดนี่เลยครับหนึ่งหกเก้านะหมายเลขเลขดีอันนี้เหรียญทั่วไปนะ เป็นเนื้อเงินเหรียญทั่วไปพี่นะตันเลขโคตรสวยเลยหนึ่งหกเก้า องค์นี้นะ นะครับขอแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะองค์นี้นี่ครับอ่านะ หกพันห้าร้อย บาทจัดให้เลยนะครับสวยๆ เลขสวยๆนะครับวันนี้นี่ ต่อไปครับนี่เอาแบบ limited เลยไหม เอาแบบสุดเลยไหม เอาแบบสุดเลยไหม นี่ นะครับเอาแบบสุดเลยไหม เดี๋ยวจัดพิเศษให้ปฐมบทเลย นะ เป็น เนื้อตะกั่วลองพิมพ์ ลองพิมพ์แบบลองพิมพ์เลยอ่ะนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วนะด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่เห็นไหมนี่ รุ่นพัดยศกรรมการนะครับไอ้ชุดทองอ่าเหรียญลองพิมพ์เนื้อตะกั่วนะครับขอไปนี่ด้านหลังก็จะเรียบอย่างนี้นะครับ อ่านะครับถ้าใครอยู่วงการพระจะรู้ว่าเนื้อลองพิมพ์แบบลองพิมพ์แบบแรกๆเลยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะพิมพ์ด้านหน้าด้านหลังมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นด้านหลังครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะส่วนมากนะผมบอกเลย ส่วนมากชุดแบบนี้จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับไม่ว่าวัดไหนนะ แต่ชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่านะ ผู้มีพระคุณผมให้มาเลยแบ่งปันให้มานะ แก่นำรถไปถวายนะครับถวายที่วัดลังหมันนะครับรถยนต์ ใช้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับหลวงพ่อท่านก็เลยให้ ให้มานะครับเออ นี่ครับพี่ดูดิ เห็นไหมสุด ใครแบบอยากเก็บไว้แบบ เป็นที่ระลึกนะ เก็บไว้วันนี้ยังไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่อนาคตข้างหน้าอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบปี คู่เนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าผมบอกได้เลยว่าสุด มีคุณค่าเลยนะ นี่คือลองพิมพ์นะตะกั่วลองพิมพ์ด้านหน้าด้านหลังนะ คู่นี้ผมขอแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมให้คู่นี้ไปเลยพี่เออนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพี่ยกคู่ไปเลยนะครับสุดจริงๆนี่ครับลองพิมพ์นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อไปนะครับเหรียญ โชคดีนะครับโชคดีเล็กโชคดีเล็กนี่คนชอบมากเลยนะเพราะว่าเหรียญสวยนะครับขนาดกำลังดี และยิ่งไม่ตัดปีนะเหรียญเขาขนาดกำลังสวยงามนะเหรียญโชคดีนะเงินนะครับ สาม เค ไม่ตัดปีกนะครับองค์นี้ผมเอาแค่ ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญนี้เอา ห้าพัน บาทนะครับต่อไปนะองค์นี้นะตัดปีกนะครับ นี่ครับเหรียญโชคดีองค์นี้เอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับใครชื่นชอบโอ้โหมาได้เลย ราคาแบบมิตรภาพเลยนะครับวันนี้รับประกันแท้ทุกองค์ไม่ต้องวัดตาวัดใจนะครับเออวัดเงินในกระเป๋ากับแม่บ้านพอว่าจะอนุมัติหรือเปล่า นี่นะครับสมปรารถนานะครับวัดกำแพงแสนปีสองห้าสี่แปดนะครับ นี่ครับ เอาไป สองพัน บาทเนื้อทองแดงนะครับ นี่ นะครับต่อไป เอ่อเศรษฐีเก้าสิบเบอร์สามร้อยนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับเหรียญ เอ่อมั่งเฮงๆรวยๆสองนะครับนี่ครับ สวยๆนะเฮงๆรวยๆสอง เหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ ต่อไปมาพัดยศอ่านี่อายุยืนนะครับแจกทานอายุยืนเก้าสิบเก้าปีเนื้อนวะ หมายเลขเก้าสิบหกเอาเนื้อเงินผมไปไหนวะอันนี้ยังขายไม่ได้เพราะจริงๆเขามีเนื้อเงินด้วย นะครับเอาทองแดงแล้วกันนะเอาสี่ร้อยพอนี่ครับสวยๆพร้อมเลี่ยม นี่ก็เหมือนผมขายเหรียญละสามร้อยนะเพราะเลี่ยมด้วยเลี่ยมก็ร้อยนึงนะครับเออเนี่ย นี่ครับมีสามองค์นะองค์ที่สองครับ ต่อไปองค์ที่สามโอ้องค์นี้สวยว่ะ โอ้ ปีดเลย ต่อไปนะครับนี่ครับแทนเพชรกับได้เลยนะครับเหรียญเพชรกับเราสู้นะครับปีห้าสามวัดลังมันนะครับนี่ครับเหรียญเพชรกับเราสู้หมายเลขเก้าสิบแปดเลขดีด้วยนะครับหวยออกไปแล้วสามเก้าแปด สามแปดเก้าอะไรเนี่ย นี่นะเงินองค์นี้เอาสองหมื่นนะครับสองหมื่นบาทนี่ครับ ต่อไป นี่เรียกร้องกันมาวันนี้ผมได้มาแล้วนะนี่หลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นอธิบดีสร้างบารมีนะครับนิรันตราย นะครับเมตตาฐานจิตโดยหลวงปู่แพ้วปวโรแห่งวัดลังหมันนะครับแล้วก็เอาไปเข้าพิธีปลุกเสกที่วัดพระโคนะครับอ่าจังหวัดสงขลานะครับปีห้าหกอีกทีหนึ่ง นี่ครับ สุดๆรุ่นนี้นะ ด้านหน้าด้านท้ายนี่จะเป็นยันสวนนะครับกับตาช่างใช่ไหมเออกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเออนี่ครับ นะจะเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของอธิบดีศาลผู้พิพากษานะครับเนี่ยผมจำไม่ผิดนะจำผิดก็ขออภัยนะครับ นี่สวยมากนะ ครั้งก่อนได้มาแค่สามพี่เอ้ยนะครับไม่ได้กันเยอะเลยนะ วันนี้ผมบุกมา กี่องค์นี้สองสี่ห้าองค์นะครับนี่วันนี้วันพฤหัสมีตลาดพระไปไล่เช่ามาได้มาห้าองค์นะครับนี่ครับเหมือนเดิมพี่ถึงผมจะเช่ามาแพงขึ้นแต่ผมยังให้ราคาเดิมเพียง องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนื้อเงินยวงนะครับโอ้โหหลวงปู่ทวดนี่ต้องบอกว่า พิสูจน์แล้วนะครับนี่พระนิรันตรายนะครับเนี่ย นะครับเขาเรียกพระนิรันตรายเลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ อ่านะครับ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมีห้าองค์นะครับต่อไปอะไรดี ต่อไปอะไรดีใบขี้เหล็กไหมองค์นี้ไม่สวยอ่ะพี่อ่าให้ดู ให้ดูก่อนนะไม่ค่อยสวยนะแต่ซีนเดิมเห็นปะ เนี่ยเนื้อไม่ค่อยสวยนะมีเป็น คราบนะครับเอางี้ดีกว่าเอา สี่พันห้าร้อย บาทพอคือราคานี้พี่ไม่ต้องหาที่ไหนเลยใบขี้เหล็กรุ่นแรกราคา สี่พันห้าร้อย พร้อมกล่องเดิมซีนเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับให้ไปเลยวันนี้นะครับต่อไป นี่ครับ สามแปดย้อนยุคนะครับนี่วัดลังหมันนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับนี่ นะถ้าสามแปดรุ่นแรกไม่ไหวเอาย้อนยุคไปได้นะพี่นะเออนะเอาสี่ร้อยพอ นะครับอ่ะ เอาเพียงแค่นี้ละกันนะครับนี่วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ชอบรายการไหนนะแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับแอดบ้านเขียวมานี่ครับนะพี่แอดไปได้เลยปั๊บ นะกดนะครับเข้าบ้านเขียวแล้วแอดแอดมาได้เลยนะครับนะ หรือบันทึกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะครับพี่นะเอาวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม อี พี หน้าผมจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วน อี พี นี้ สวัสดีครับ